ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราลองมาดักปูดำในแบบของคนหล่อๆก็ทำกันดีกว่า มาลองดูครับวันนี้เราจะมาดักปูดำในแบบที่ตัวไม่เปียกน้ำแล้วมาลุ้นกันครับว่าถ้าเราดักปูดำในแบบที่เราไม่ลงน้ำเลยเนี่ยตัวไม่เปียกเลยเนี่ยปูดำเนี่ยจะเข้าให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกันครับในภารกิจดักปูดำโดยไม่เปียกน้ำไปลุ้นกันครับว่าจะได้ปูไหม วันนี้แต่งตัวหล่อมากเพื่อที่จะทำภารกิจนี้โดยเฉพาะเลยนะครับไปครับไปปักกันแรกกัน โอเคและนี่เราก็มาถึงที่ที่เราจะปักกันแรกแล้วไปครับลุยปักกันแรกกันก่อน เรียบร้อยครับคันแรกไปกันต่อไป โอเคมาตอนนี้เรามาถึงหมายที่2แล้วครับไป โอเคเรียบร้อยอันที่2ปักไปแล้วไปกันต่อไปกัน โอเคตอนนี้เราก็มาถึงหมายที่3ตรงนี้เดี๋ยวเราไปปักกัน เรียบร้อยไปกันต่อไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงหมายสุดท้ายแล้วนั่นก็คือหมายที่4นะครับผมเจอแล้วครับนี้เลยไปครับ เรียบร้อยทุกคนตอนนี้ทั้งหมด4คันเราก็ปักเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูกันนะครับว่าภารกิจของเราวันนี้เนี่ยในการแต่งชุดหล่อมาดักปูดำโดยที่ตัวไม่เปียกน้ำเนี่ยปูดำจะเข้าให้เราหรือเปล่ามารอลุ้นไปด้วยกันช่วงน้ำเต็มเหมือนเดิมโอเคนะครับไป ผมครับผม โอเคทุกคนตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่เราต้องมายกปูแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่คันแรกอยู่ที่หมายแรกนะครับลองดูครับ ทุกคนผม แบบนี้เลยครับแบบนี้เลย ไปครับไปดู หนึ่งตัวงามๆครับทุกคนนี่ คันผมแบบหนักมากนึกว่าจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะครับแต่เท่านี้ก็โอเคครับผม ไม่เหลาคันแรกไม่เหลาครับนี่ แหละครับปูกระเทย เนี่ยครับที่ใครไม่รู้นะครับว่าปูกระเทยหน้าตาเป็นยังไงนี่แหละปูกระเทยหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ครับทุกคนจะปิ้งมันเนี่ย มันจะไม่เหมือนตัวของตัวผู้นะครับของตัวผู้เนี่ยจะแหลมขึ้นไปเลย แล้วก็ของตัวเมียเนี่ยมันจะขึ้นเป็นครึ่งวงกลมเต็มเต็มเลยนะครับนี่ แต่ของปูกระเทยเนี่ยมันจะเป็นครึ่งกลางๆโอเคไปลุ้นกันที่2กันต่อครับไป โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่หมายที่2แล้วนะครับไปลุ้นกันที่2กันต่อมันอยู่ที่นั่น ไปครับ เฮ้ยเห็นเลยครับเห็นเลยอันนี้มั่นใจได้เลยครับว่ามีปูแน่นอนคลานขึ้นมาอยู่บนจอมของใจเราเลยเดี๋ยวผมยกมาให้ดูชัดๆดีกว่ากันที่2นะครับ อุ้ย มาแล้ว นี่ครับทุกคนกันที่2นี่ครับ เดี๋ยวเราปล่อยดีกว่าเล็กเกิน โอเค bye bye กันที่สองไม่เหลาได้ตัวเล็กมาตัวหนึ่งไปลุ้นกันที่สามต่อครับ ไปกันที่สามเหลาครับผม กันสุดท้ายจะเหลาหรือไม่เหลา เหลาครับผม และแล้วภารกิจดักปูดำสไตล์คนหล่อก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าดักปูดำสไตล์คนหล่อเนี่ยผลงานที่ออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยหล่อสักเท่าไหร่นะครับภารกิจของเราใช้ไซดักปูหรือว่าใช้จังโกยไปทั้งหมด 4 ลูกนะครับ แล้วก็ผลที่ได้เนี่ยคันแรกได้ตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้นี่ได้ปูกระเทยมาตัวหนึ่งกันแรก กันที่ 2 ได้ลูกปูมา 1 ตัว กันที่ 3 หลาว กันที่ 4 หลาว ผลสรุปก็คือวันนี้เราได้ปูดำมาแค่ 2 ตัว ตัวเล็ก 1 ตัวปล่อยไปแล้ว แล้วตอนนี้มันเหลืออยู่แค่ตัวเดียว เอาเป็นว่าปล่อยดีกว่า สรุปวันนี้นะครับภารกิจดักปูดำสไตล์คนหล่อของเรา 4 กันได้แค่ 2 ตัว ขอบคุณที่อยู่ลุ้นมาด้วยกันจนจบรายการ แล้วเจอกันใหม่ในภารกิจต่อไป ขอบคุณครับ บาย